เนื่องจากเพดานเป็นอวัยวะสำคัญที่จะใช้ในการพูดนะคะ เวลาพูดเนี่ยเด็กจะต้องเอาลิ้นไปแตะบริเวณต่างๆในช่องปากนะคะ ทีนี้ถ้าไม่มีเพดานเขาก็จะแตะผิดที่ทำให้เสียงขึ้นจมูกจะทำให้พูดไม่ชัดค่ะ ปกติแล้วเด็กๆจะฝึกพูดก็ประมาณ1ขวบนะคะ ควรจะผ่าตัดเพดานประมาณอายุ 9 เดือนถึง 18 เดือนค่ะ ก่อนผ่าตัดนะคะเราจะส่งน้องเขาไปพบกับแพทย์โสตศอนาสิกนะคะ หรือว่าแพทย์หูคอจมูก
เราจะทำการตรวจแก้วหูนะคะ เพื่อจะดูว่ามีของเหลวคั่งในหูชั้นกลางหรือไม่ หากพบว่ามีของเหลวคั่งในหูชั้นกลาง จะส่งผลกระทบต่อการได้ยิน ทำให้น้องได้ยินไม่ชัด หากเมื่อพบว่าผิดปกติ เราจะวางแผนการรักษาร่วมกับศัลยแพทย์
ช่วงผ่าตัดนะคะ น้องเขาจะต้องสบายดีนะคะ ไม่ป่วยไม่มีไข้ ต้องขอรบกวนคุณพ่อคุณแม่ช่วยดูแลนะคะ อย่าให้เขาป่วยในช่วงนั้น การผ่าตัดเป็นการดมยาสลบนะคะ เพราะฉะนั้นน้องเขาจะต้องงดนมประมาณ 6-8 ชั่วโมงก่อนผ่าตัด เขาก็อาจจะหิวแล้วก็ร้องงองแงได้ คุณพ่อคุณแม่ต้องใจแข็งนะคะ อย่าไปแอบป้อนนม ถ้าเกิดว่าไปป้อนนม ก็วันรุ่งขึ้นก็จะผ่าตัดไม่ได้เลยค่ะ ก็ต้องไปเข้าคิวใหม่การผ่าตัดจะใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ เป็นการเย็บซ่อมเพดานค่ะ ก็จะเสี่ยงเรื่องเกี่ยวกับมีเลือดออกนะคะ แต่เราก็จะต้องระวังแล้วก็ห้ามเลือดอย่างดีค่ะ ถ้ามีน้ำคั่งเราก็จะผ่าตัดพร้อมกันกับการซ่อมเพดานค่ะ จะได้ดมยาสลบครั้งเดียว
การรักษาของเราก็คือการเจาะแก้วหูเพื่อใส่ท่อระบายของเหลวที่อยู่ในหูชั้นกลางให้ออกมาได้นะคะ เมื่อของเหลวออกมาการได้ยินของน้องก็จะกลับคืนสู่ปกติ
หลังผ่าตัดนะคะ น้องเขาก็จะมีแผลบริเวณเพดานปากนะคะ ก็อาจจะมีเลือดซึมได้ ถึงแม้ว่าเราจะพยายามห้ามเลือดอย่างดีแล้ว ก็หมอก็จะใส่เป็นวัสดุห้ามเลือดเอาไว้นะคะ หลังผ่าตัดถ้าน้องเขาร้องมากๆนี่วัสดุอันนี้มันอาจจะหลุดลงมาเป็นก้อนสีดำๆนะคะ คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องตกใจค่ะ แล้วก็ในช่วงแรกๆนะคะ น้องเขาอาจจะกินได้น้อย เพราะว่าเจ็บแผลนะคะ ก็อาจจะต้องให้น้ำเกลือไปอีกสัก 2-3 วันค่ะเราก็มียาแก้ปวดให้นะคะ ถ้าน้องเขางองแงนอนไม่ได้ก็ขอยาแก้ปวดได้เลยค่ะ การทานนมนะคะ ต้องทานผ่านไซลิงนะคะ เราจะไม่ให้น้องอมดูดหรือเป่า จุกนมนะคะ เนื่องจากว่าเวลาดูดนมเนี่ยค่ะ น้องเขาก็จะเอาลิ้นกดหัวนมไปชนกับเพดานนะคะ ก็จะทำให้เพดานที่เราซ่อมเอาไว้เนี่ยมันแยกได้ค่ะ หลังป้อนนมเสร็จนะคะ ขอคุณพ่อคุณแม่ให้น้องทานน้ำตามด้วย เพราะว่าจะได้ล้างคราบนมออกจากเพดานนะคะ ไม่อย่างนั้นมันจะทำให้ติดเชื้อได้ค่ะหลังจากที่แผลหายดีทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะส่งน้องไปพบนักอรรถบำบัดนะคะ เพื่อประเมินการพูดแล้วก็ฝึกพูดค่ะ
เมื่อก่อนเราเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะ ด้วยความที่เมื่อก่อนมันจะมีสังคมที่เพื่อนบูลลี่กันนะคะ แล้วก็ต้องเสียใจมาตลอด
ตอนแรกที่คลอดนะคะ คุณแม่ก็กังวลค่ะ กังวลนอนไม่หลับทั้งคืนเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับ ภาวะนี้มาค่ะ พอได้มาที่นี่ก็เริ่มเข้าใจตามกระบวนการทีละขั้นทีละขั้นนะคะ ตั้งแต่น้องยัง แรกคลอดนะคะ 20 กว่าวัน มาตามนัดเรื่อยๆจนทำเพดานเย็บปากอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่มสบายใจเพราะว่า พัฒนาการของน้องการเปลี่ยนแปลงบนใบหน้าของน้องก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ
คุณหมอและพยาบาลดูแลมากเลยค่ะ ติดตามการรักษาให้เราอย่างต่อเนื่องค่ะ จนทุกวันนี้เราได้รับการแก้ไขมาเราก็ดูดีขึ้น เราก็ได้รับคำชมจากครอบครัวแล้วก็เพื่อนทำให้เรามีกำลังใจขึ้นค่ะ เมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่กล้าถ่ายรูป ไม่กล้าเจอคน แล้วก็ ไม่กล้าพูดกับใครอะค่ะ เพราะว่าเราอายที่เราเป็น แต่ว่าตอนนี้เรากล้าทำทุกอย่างแล้วค่ะ
มันเป็นเรื่องแบบมหัศจรรย์มากเลยค่ะ ดีใจมากเลยค่ะ <laughs>
กำลังใจที่ดีที่สุดคือครอบครัวค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าเราจะโดนบูลลี่หรือโดนว่ายังไง เราก็ไม่ต้องไปสนใจเขาค่ะ เพราะว่าเรารู้ตัวเราเองว่าเราเป็นยังไงค่ะ ให้เรามั่นใจในตัวเองค่ะ ทุกคนเกิดมามีความสวยในตัวเองค่ะ